ไม่รู้จักเราขนาดนั้นหรอก
อ้าวผมลงช่องหรือเปล่า
อยู่ในป่า แอบหนีเข้าเมืองอยู่ กินข้าวก่อน จะได้มีแรง ต้องมองเจ้าหน้าที่รัฐด้วย กินข้าวก่อน เร็วเร็วเร็ว
วันนี้กินข้าวข้างอ่างครับ อืมวัดดี หนองปลาไหล เมนูเช้าวันนี้เรามีปลาเอ้ยไม่ใช่ หมูหมูปิ้งก่อน แล้วก็ น้ำพริกหนุ่ม นี่เป็นไงล่ะ เมนูปลาค่อยว่ากันนะมีสองสองอย่างเนี่ยน้ำพริกหนุ่มกับ หมู
มีหลายอย่างนะ
เมนู ข้างอ่างวันนี้ บรรยากาศดีตอนเช้า หนาวเลยอุ้ยยังไงนี่
เที่ยงแล้วนะเราเนี่ย
นี่ อืมต้องขยับลงมาอีกแหละหากินข้าวในในในอ่าง เมนูปลาค่อยเมนูถัดไปเออไอ คาบถัดไปเออนี่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เรามีอยู่นี่นี่
ค่ะคนละครึ่ง
เรานำเสนอเลยโครงการคนละครึ่งเรามาอยู่เมื่อเช้าที่เราได้ไป เนี่ยแบ่งกับชโดคนละครึ่ง เดินมาปิ้งครึ่งหนึ่ง ชโดไปครึ่งหนึ่ง เนี่ย <laughs>
อืม
โอ้ยวิ่งไปวัดนึกว่า โดนยี่สกใหญ่เข้าแล้วที่ไหนได้ได้มาครึ่งเดียวเอง สายนี่วิ่งเฉไปเลย แล้วกินข้าวเด้อ เดี๋ยวมากินข้าวให้ดูอืม ที่อ่างหนองปลาไหลครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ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 
มันดูมันเหมือน
หงายหลังไปเลยบัวลอย
อ่า
โอ้ยมันจะแทบจะแทบจะแทบนะ
ข้าวเหนียวครับ นึ่งในหม้อสนาม มีกระสุนด้วย อืม
เฮ้ยพริกอร่อยว่ะ
หืม
น้ำพริกแซ่บมาก
คนละครึ่งนี้ก็อร่อยดีเนี่ย
ตรงขนมในรถไปเอาเปล่า เต็มเลยอ่ะ
ตรงนี้เอง
ฮะ
ตรงนี้เอง
ว่ามันมีเบเกอรี่มาบ้างเหรอ
ไม่มีไม่เอา
พี่ปลากินเบ็ดอะคันแรกอะ ฮะเร็วๆดิเร็ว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 
เวอร์จริงมาก
เตยปลานินเตย ปลานินเนี่ยเกลืออย่างเงี้ย เกลือไหมเกลือไหม โอ้ย นี่เอามาโชว์กล้องเอา
กำลังนั่งกินข้าวอยู่ปลากินพอดีนี่ สายขาวไม่ได้แบ่งครึ่งใครละนี่ได้มาเต็มตัวเลย <laughs> ตัวใหญ่นะเนี่ย
อืม เหยียบแก้ว
ยอด กินข้าวอยู่ได้ปลาด้วย
ข้าวอีกมั้ย อืม หมาแท้เป็นตะหน่าย
แต่กรอกตะคืนนี่มันลำแต่นั่นหรอ
อืมหมดไปแล้ว ต้องให้อย่างนั้นละ มันแบบ ครับยิ่งเช้านี้
เลยป่านี้ไปมีคนตีเบ็ดอยู่ ตรงหน้าแพ
เฮ้ยมึงเตะไรอะไรอยู่ปะเนี่ย
อืม ไม่เป็นไรหรอก
ดูหนังอยู่ด้วย
จริงๆมันต้องใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งนะ
อืม มีนะเอาปะ
อืมอืม
อ๋อ
มาส่ง มา ใช่ใช่
อุ๊ยขอบคุณคนดูหนึ่งคน
ใครเอา
ใครก็ไม่รู้ เนี่ยกินข้าว ไม่มีกับข้าวเลย มาตกปลา เนี่ยถ้าได้น้ำพริก ได้แต่น้ำพริกเนี่ย กินกับข้าวอยู่เนี่ยโอ้โห ตกปลายังไงให้อดผมก็ไม่เข้าใจดีนะยังมีข้าวกับน้ำพริก ไม่งั้นแย่ ขอบคุณขอบคุณคนดูสองคน มากินข้าวด้วยกันเนอร์
มีคนดูตั้งสองคนนะดีใจไหม เรามีคนดูตั้งสองคน กลัวอะไร
สองล้าน
สองล้าน เรามีคนดูตั้งสองล้านคน ทั่วหรอ ราชอาณาจักรตะป๋องตะป๋อง
อ๋อ
อ่านได้ครับอ่านคอมเมนต์ตะป๋องไหม ตะป๋องตะป๋อง
สองคนนั่นคือน้าป่องเอง
<laughs> ตะป๋อง กินข้าวตะป๋อง เนี่ย ตามมาเลยถ้ามีใจรถก็มีแล้ว
ผมยังตาตึงไอ้ข้าวหน้าเป็ดคุณอยู่นะ
อืม ข้าวหน้าเป็ดคุณอร่อยนะ <laughs> เร็ว รถก็มีแล้วตามมาเลย
รถเขาประหยัดเลยนะ
อืม เขาเขาพูดว่าอะไรกินอะไร กินก่อนเลย
อืม
ก่อนแล้ว
อืม
ก็รอคุณเนี่ยมาเร็ว
ก็กินก็สามข้าว
อืม ว่าในป่าไม่มีสาวเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะมีต้มยำปลานะตอนเที่ยงมื้อเที่ยงเนี่ย มีต้มยำปลา อยู่ตรงหนองปลาไหลซอยสามเนี่ย ขายของเพิ่งมาอ๋อ
อืม อร่อยครับ
ขาวเดี๋ยวสาวเดี๋ยวไปส่งคืนนี้โอ้ยมาเดี๋ยวนี้เลย <laughs> มาเดี๋ยวนี้เลย
พร้อมเปิดตัวไหมล่ะ
อืมหอมเปิดหรือยัง อืม อย่างอร่อยอ่ะกินข้าวในป่า
เขาก็เอาเหมือนน้องแกนเนาะ เพื่อนมีเป็นพัน กดไลค์ก็ไม่มี ไลค์ก็ไม่มีคนดูลบตั้งเลย
โอ้ยสองคนเหนียวแน่นอีกคนเขาไปห้องน้ำปะวะ
อืม
อีกคนเป็นใครถามเนี่ย
อีกคนนี้ใครไม่รู้กระป๋องอีกคนที่ดูผมนี่เป็นใคร เอาถามแล้วถามแล้ว มาดูผมกินข้าวที่ข้างอ่างอ่างหนองปลาไหลอยู่ในป่าแล้วนะ อยู่แบบลึกลับแบบเหมือนคนกำลังหลบหนีเข้าเมือง <laughs>
ขอช้อนหน่อยได้ไหม
อยู่แบบเหมือนคน แอบแอบซ่อนๆรอแบบว่ามีคน
ช้อนสั้นช้อนยาว
เจ้านะเจ้านาย
จะเอาบางคนอะช้อนยาวก็ได้
เรียกตัว
อืม นะ ช้อนยาวต้องรอมีสองอัน
ผีน้อยเกาหลี
อืม ผีน้อยเกาหลี
เป็นผีน้อยเกาหลี กินข้าวในป่า
แอบแอบไป
เธอเราชอบที่มันแบบว่า เนี่ยที่มันเป็นแบบปีกปีกข้างๆมันใช่ไหม
เจ้า
แล้วมันกรอบเธอ
อ๋อ ชอบไม่ไหม ชอบไม่ไหมกะ เอาผมหัวไหนไม่
ไอ้หมดที่เขาขายที่เชียงใหม่ที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะใช่ป่ะ
อืม
มันบางไง
ใช่บางมันก็กรอบ
เวลาเรามาปิ้งหรือเอามาทอดแล้วมันกรอบนะ มันก็อร่อย
ก็ลองแง่นกินแต่ข้างมันนะ
โดนไม่ตายเอาไว้ก็
โดนสายตกอะไรเงี้ย
ไม่มีเบียร์กินเลยตะป๋อง หมายนี้เพิ่งมาถางแล้วนะ ยังไม่รู้ว่าหมายนี้ชื่อหมายอะไรด้วย เดี๋ยวตั้งชื่อใหม่เอา
โอ้ยขาวให้ไปชิ้นหนึ่งแทบจะแทบจะอยู่ในดวงใจกูเลย โอ้โห ตอนแรกอยู่นู่นปากทางเข้านะ ตอนนี้อยู่หน้าเต็นท์แล้ว
ขอ ขอสิงสู่เลยอะ
อืม
เฮ้ยอุ่นต้มอะไรอ่ะ
นม
ไหนดูดิ
อุ่นนม
มันร้อนอ่ะ
พอแล้วแต่ไฟมันห่างเห็นไหม
อืม
ถ่านมันห่าง ถ้าสังหารไข่อันนี้ที่มันมันมันตอมแล้ว
นะ
นะ เดี๋ยวกินได้ไหม
ไม่เป็นเนี่ย
เฮ้ยเล่มาเล่มา เล่มาเร็วตามมา
อืม
กินอะไรกัน กินข้าวดิ เนี่ย หมูทอดเลย
น้ำพริกนม
น้ำพริกนม อร่อยมากจนจะหมดถ้วยแล้วเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
จะหมดถ้วยเลย อร่อยกินข้าวในป่าในในป่าข้างอ่าง
อืม
อยากจะหันกล้องนะพื้นที่มันแคบ
อืม
<laughs> มาครบทีมอะ บรรยากาศหนาวมากดูนี่
พี่อุ่นไปไหน
<laughs> เดี๋ยว พี่วนพี่วนมาสวัสดีป้าเล่เดี๋ยว
พี่อุ่นไปถึง
<laughs> นี่ไงในกล้องป้าเล่ป้าเล่กำลังดูอยู่
อืม
<laughs> ยังไง มันกำลังต้มนมอยู่
อืม
นมอะไรของมันไม่รู้
เอาอืม
ตั้งแคมป์แบบครอบครัวได้สบาย พื้นที่ตั้งกล้องมันมันแคบ <laughs> ขยับหน้าขยับหลังไม่ได้
เขาเพิ่งเปิดไปเองอะ
อะไรเหรอ โอ้
เอาของตัวลูก อืม
อืมกินข้าวป่านี่มันอร่อยเนาะ
อืม
กินข้าวป่าอร่อยมาก
กินจังอิ่ม
ใส่พื้นมา
ก็เพิ่งเปิด
อืม
ให้ไฟมันแบบรัว
ไปฟื้นให้มันลุกเลย
โอ้ยอันนี้มันสด
ไม่เน้นปลา เน้นกิน ปลาไม่กินคนกินเองก็ได้ ได้ได้ได้ปลาเยอะไหมโอ้เยอะ มัดจนปวดแขนอะไร ปวดแขนไม่หมด มีแต่ปลาตะสายขาวมีแต่ปลาตะเพียน เมื่อคืนนี่หนาว สิบเก้าองศาคิดดูสิบแปดตอนตีสอง หนาวมาก แต่หนาว หนาวข้างอ่างนี่มันหนาวแบบ ไม่เหมือนหนาว ที่บ้านเรานะ
ชื่นใจ
หนาวแบบ ต้องใส่เสื้อสี่ตัวเลยอ่ะ ใช่ทำแดดเดียวได้ด้วย มันไซส์ปลาแดดเดียวแหละ มีแต่ปลาตะเพียนไซส์แดดเดียว ยังไม่เจอตัวใหญ่เลย
ขนมอะไรอ่ะ
มันจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งนะ
ขนมอะไร
ถ้าเรากินข้าวอิ่มๆเนี่ย
เหรอ
คุกกี้
หลังจากกินข้าวอิ่ม
มันคืออะไร
ในอำเภอเมืองไม่มีขายนะ
ๆเราจะง่วงนอน
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ หายากหรือเปล่า
กินอีกแล้ว เดี๋ยวมันมาจอดด้วย ตั้งแต่เจอเรื่องวันนั้นมันก็เข้ามาเห็น
เปิดดูใหม่
อืม
เมื่อกี้มีคนเข้ามานะ จะมารื้อไอ้ตั้มบอกว่ารื้อเลยไม่กล้ารื้อ
เมียบอกโอ้นี่เลย
จริงๆถ้าเป็นกูกูรื้อเอาแป๊บเดียวนะตรงนั้น น้อยกว่าวันที่กูรื้อ
มันแรก
ตอนแรก
เออวันแรกตั้งสี่เท่า แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> แซ่บจริง
พูดถึงอ่ะ
คนอยู่ในเมืองไม่รู้หรอกว่ามันแซ่บขนาดไหน
ฮะได้ไหมมั้ง
อืม